สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Truck Solution นะครับ เรามานำเสนอตัวกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ แบบกระจกนะครับ เป็นกล้องตัวนี้เลยนะครับ เรามาติดกันในรถกระบะ Toyota Revo นะครับ เป็นรถกระบะ 4 Wheel นะครับ อันนี้ ผมให้ดูงานติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งงานแล้วนะครับ วิธีการใช้งานตัวกล้องบันทึกตัวนี้นะครับ เราก็ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ เราก็แตะ แล้วก็มาเลือกฟังก์ชันที่เราต้องใช้นะครับ อันนี้คือสลับนะครับ ฟังก์ชันแรกสลับ ซ้ายขวา หน้ากับหลังนะครับ หรือว่าจะเป็นหน้าอย่างเดียว หรือหลังอย่างเดียวนะครับ หรือจะให้คู่กันก็ได้แบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ การบันทึกเสียงนะครับ ที่เราคุยกันในรถ เราสามารถปิดเปิดได้นะครับ ฟังก์ชันต่อมาก็คือการมาดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ เราสามารถเลือกได้จะดูด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ นี่มันก็จะมีบันทึกไว้ ทั้งหน้าและหลังเลยแยกกันนะครับ แล้วก็ emergency video นะครับ อันนี้ normal นะครับ โหมด normal emergency แล้วก็โหมดรูปภาพ photo เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอ ถ้า emergency ตอนนี้ยังไม่มีไฟล์ ยังไม่มีคลิปนะครับ ลองเข้าไปดู อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าตำแหน่งด้านหลัง ติดตั้งตรงไหนนะครับ คันนี้จะเป็นกระบะที่ บิวด้านหลังให้เป็นลิฟต์นะครับ ด้านหลังจะเป็นลิฟต์ยกนะครับ เดี๋ยวพาไปดู โอเค ดูกล้องด้านหน้าก่อนครับ ก็จะมีสายจะเห็นแค่สายตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็นกล้องแบบติดกระจกเลยนะครับ เป็นแบบยางเกาะกระจกแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลนส์กล้องด้านหน้านะครับ ที่เขาบันทึกที่เขา record ให้เรานะครับ แล้วก็ มีปุ่มนะครับ สามารถพักหน้าจอไว้แบบนี้ได้นะครับ กลายเป็นกระจกมองหลังไปในตัวแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าตอนกลางคืนนะครับ เราขับรถใช้รถอยู่แล้ว แสงมันเข้าตาเราก็ปิดได้ตัวนี้ครับ ปิด แต่ก็กล้องก็ยัง record หน้าหลังให้เราอยู่นะครับ โอเคไปดูด้านหลังกัน เดี๋ยวให้ดูภาพกว้างๆของ Toyota Revo คันนี้ นี่จะเป็นทรงรถประมาณนี้นะครับ ได้ติดกล้องด้านหลังทำเป็นกล้องถอยก็ได้เดี๋ยวผมยัง เดี๋ยวไปเทสกันนะครับ ว่าทำเป็นกล้องถอยยังไงนะครับ อันนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าและหลัง เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อน ตัวนี้ จะเป็นลิฟต์ ครับ กล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งกล้องด้านหลังจะไว้ตรงนี้ เดินสายมาด้านหลังตรงนี้ ครับ กล้องตัวนี้สามารถ ทนนะครับ ทนน้ำได้นะครับ ความร้อนได้ดีเลยนะครับ แล้วเราก็เดินสายไปด้านหน้า ไปเข้ากล้องตัวด้านหน้า โอเค มุมกว้างๆของ Revo คันนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลอง ใส่เกียร์ถอยดู เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า กล้องตัวนี้สามารถทำเป็นกล้องถอยได้ด้วยเวลาสมมุตินะครับ เราใช้รถอยู่ ตอนนี้เราขับรถอยู่แล้วเราเข้าเกียร์ถอย ทั้งที่พักหน้าจอแบบนี้นั่นแหละลองเข้าเกียร์ถอยดูครับ เห็นไหมครับ เส้นกะระยะก็ขึ้นมาพร้อมกับภาพนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า กลายเป็นกล้องถอยเป็นตัวได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ พอเราเข้าเกียร์ว่างหรือเกียร์หนึ่งเกียร์สองเดินหน้าอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ตัดมาเป็นภาพบันทึกปกติเลยนะครับ สังเกตจากตัวนี้ กล้องได้ทำการ record อยู่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าสนใจตัวกล้องบันทึกแบบติดกระจกนะครับ แล้วก็ทำเป็นกล้องถอยได้ด้วย ก็ติดต่อทีมงาน Trucksolution ได้ครับผม โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ